Frozenkiss Channel ไต่แข่งกันป้าว่าใครจะกระโดดได้ไกลกว่ากัน กระโดดแบบกระโดดลงจากหลังคาไปทางนู้น กระโดดแล้วหยุดเลยนะ
ได้ครับ
ห้ามเดินมาตอนนี้
อ่ะ โอเค
พร้อมยัง
กระโดดใช่ไหม
กระโดดใช้ทุกเทคนิคได้หมดที่ไต่คิดว่าสามารถกระโดดได้ไกลที่สุด อะไรเนี่ย
น้องลองเชิญ
โอเค หยุดห้ามเดิน
อุ๊ยโอ้โหพี่พีอย่าอย่ากดเคสนะโอ้โหน้องน้องพี่ทุ่มเทเกินไปนะแค่แข่งกันขำๆอ่ะ
ตายได้ไงตายได้ไงวะ
อุ๊ย
ตายได้ไง
ตัวอะไรนี่
ตายได้ไง
แข่งกันขำๆพี่ไม่ต้องทุ่มเทขนาดนี้ก็ได้ครับแต่น้องแพ้ให้ก็ได้เวอร์ครับเป็นมาแล้ว
โอ้ยเกือบอ้าเสาไม้
เต็มเต็มขาหักเลยครับ
เจ็บ เจ็บครับ
เอาอีกเขา
โอ๊ย
เอาอีกเลยเต็มที่เลยครับ ขาน้องขา
ตาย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 รถพังตายรถพังแล้ว
โอ้โหหน้าทู่เลย
ตายรถพัง เฮ้ยแต่ว่ามันแบบ มันแต่นิดเดียวมันแบบไปมากเลยอะ
ใช่ มันพุ่งจัดเลย
โอ้ my god โอ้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 ตายตาย
ใช่
ตายตาย
My future, my hope, all my sufferings, all my struggles, all my hopes. What will I do? I can't even raise that. Oh my God! If it doesn't, oh my God.
ทุกคนมันแหลกทุกคนมันแหลก ไม่นะ เอาไปแล้ว โอ๊ย อืม ขอบคุณค่ะหมอ โอ้ย